The missing pieces can't be fit it up, fit it up. When shame me in the dark, throw me into disappear. Breaking glass in the heart shape, in shadow way.
วง ANNALYNN ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อยากให้เล่าที่มาที่ไปมันเริ่มต้นมาจากยังไงครับกับเพลง Disappear ครับผม
จุดเริ่มต้นคือเรามีจุดที่จะต้องเริ่มทำงานเพลง ก็เลยคุยเรื่องที่มันเรารู้สึกกันสิ่งที่เราอยากให้เป็น direction ต่างๆอะไรเงี้ยคิดถึงเรื่องว่าเราอยากจะสื่อสารอะไร เพราะว่ามันเป็นตอนนี้ทำงานกับอีกค่ายที่เป็นต่างประเทศครับเพราะฉะนั้นเรื่องเนื้อเรื่องดนตรีมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งที่เราต้องคิดมากขึ้น
อืม
เพลงนี้มันพูดถึงเรื่องอะไรครับบอล
เหมือนทุกคนไม่ช้าก็เร็วครับ มันจะเจอกับความทุกข์ความโศกเศร้า ในเมื่อมันเป็นอย่างนั้นเราควรจะแบบดีลกับมันให้ได้คำว่า disappear ก็คือเหมือนกับว่าฉันทำให้ตัวของฉันเองเนี่ยมันดีขึ้นกว่านี้ไม่ไหว ฉันก็แค่หวังว่าทุกอย่างรอบข้าง มันอาจจะมืดลง ฉันจะได้หายไปแล้วก็อยู่กับมัน